ของฝากจากฟินแลนด์ครับ เป็นอะไรเดี๋ยวมาเปิดดูด้วยกันนะ นี่นะครับคือซองที่ ผมจะแกะออกมาดูว่า คืออะไรเอ่ยนี่คือ สิ่งที่ FC ช่องเล่าเรื่องผีนะครับในต.ต.ช่องเล่าเรื่องผีมอบให้มานะครับ นี่นะ เป็น ออปติสนาไม่รู้อ่านถูกป่ะนะออปติโซนาหรือว่าออปติสนา แมกนีเซียม เป็น เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรวิตามินเนี่ยนะครับผม ดูนะ นี่มาจากฟินแลนด์เลยนะครับนี่มาจากฟินแลนด์ นี่นะ มาถึง 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 7 หลอดเลยนะครับ7หลอดมีอะไรบ้างดูอันนี้คือ แมกนีเซียมนะครับผม ต่อไป อันนี้มัลติวิตามิน A B C D E มีหลายวิตามินนะเห็นแล้วนะนี่ ส่วนอันนี้ ก็เป็นมัลติวิตามินชอบมากมัลติเนี่ย อันนี้ส้มแน่นอน ไม่ใช่ก็เป็นมัลติวิตามิน A B C D E ส่วนอันนี้ เป็นแมกนีเซียมนะครับผม นี่นะมัลติมี2สี A B C D E เป็นหลอดสีส้ม แล้วก็หลอดสีเหลืองขอบคุณ คุณแอนนา นะครับคุณแอนนามากเลยนะครับ คนสีเทาๆ FC ช่องเล่าเรื่องผีในต.ต.นะครับผม ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับผม เยี่ยมเลยเป็น FC ที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะครับ ก็ขอให้สดชื่นรื่นเริงแจ่มใส ตลอดไปนะครับพบแต่ความสุขความเจริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ก็อำนวยอวยชัยให้ ชีวิตมีแต่ความ โชคดีมีชัยประสบความสำเร็จในการประกอบกิจการงานและทุกภารกิจเลยนะครับขอบคุณมากครับอนุโมทนาสาธุที่ส่งมาให้นะครับผมช่องริโชคดีใจมากเลยนะ มาจากฟินแลนด์เลยนะนี่ ตรงนี้นี่ ค่าส่งนะสแตมป์25 ยูโรเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมถ่ายมือหนึ่งนะขอบคุณมากครับ